ครับผมจองจอนนะ วันนี้ เราจะมาดูว่าสิ่งที่ใช้ในการทำเครื่องหมายกับการพวกยิงปืนนะทุกคนปัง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 อย่างนี้เลย เรามาจะทดลองว่า มัน เมื่อใช้ไฟแช็กจุดอย่างนี้แล้วคนแล้วฉีดสเปรย์มันจะเป็นยังไงทุกคนเอารอดูว่า มันจะเป็นยังไงทุกคนนะ โอ้ สุดยอดมากเลยคุณ คือแบบว่าน้องๆอย่าไปทำตามนะทุกคน สิ่งสิ่งนี้คือ เป็นสเปรย์ ทำความสะอาด ปืนนะทุกคน คือแบบว่าอย่าไปแบบว่าทำตามนะทุกคนนะ มันเป็น คืออันนี้เป็นสเปรย์ที่ที่ทำความสะอาดนะทุกคนเออสนิมปืน อย่างนั้นเอาไปทำพวกปืนอะไรพวกนี้เนี่ย คืออย่าไปทำตามมันทุกคน มันติดไฟน่ะโอ้โห คลิปคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ คลิปคลิปหน้าดูซิว่า จะมีอะไรมาใหม่ๆมาให้ทุกคนทดลองอะไรใหม่ๆมาอ่ะวันนี้ผม ขอลาท่านผู้ชมทุกท่าน ลาไปก่อนสวัสดีครับ